โอเค แล้วก็มากดที่นี้ครับ มุมล่างด้านขวา เนี่ยก็จะมีคำอธิบายบอกนะครับ แต่ที่ผมงงคือไอ้ตรงเหตุการณ์ซึ่งกันและกันเนี่ยฮะ ถ้าเขาบอกว่ามีเหตุการณ์ซึ่งกันและกัน ในแต่ละวันมี ครั้งจำกัด เหตุการณ์ซึ่งกันและกัน ก็จะมีครั้งจำกัดด้วยครับผม เนี่ย จะแสดง A แสดงตัวละคร จะแสดงตัวละคร ที่ ได้รับ มาก สุดแสดงเพียงหกตัวละคร หลังคลิกยืนยัน ตัวละคร เลือกไป เลือกไปยัง ฉากเขา คือเลือกตัวละครนะฮะประมาณ หกตัวเลือกตัวละครหกตัว แล้วเราก็ไปกดนี้ครับย้ำๆไปเรื่อยๆแล้วก็จะมีเอฟเฟกต์ หัวใจออกมาครับแบบนี้ กดย้ำๆนี้ไปเรื่อยๆนะครับแล้วมันก็จะกลายเป็น หน้ายิ้มนะครับคือหน้ามีความสุขเนี่ย ที่ผมสังเกตมามันน่าจะให้แบบว่าให้ของรางวัลนะ กดแบบกดให้ครบอะไรแนวนี้มันก็จะมีของรางวัลให้ เพราะว่าจะมี ของให้นะครับ น่าจะเป็นพวกชิ้นส่วนหรืออะไรสักอย่างเนี่ย ผมก็จำไม่ได้ละ ต่อไปก็อย่างที่สองนะครับห้องวิจัยนะครับสำหรับคนที่ เวลเพิ่งถึงแล้วห้องวิจัยเพิ่งเปิดนะครับแนะนำนะครับ อันแรกนะ ให้เป็น G นอต นะครับเป็น G นอต นะครับ เพราะว่ามันจะให้ของเยอะมากนะครับนี่ของตรงนี้ด้านนี้เลยด้านซ้ายมือนี่ครับ ตรงนี้คือเยอะมากฮะแล้วก็จะให้เราอัพนะครับ เราก็สามารถอัพได้แล้วมันก็จะเพิ่ม พลังทีมพลังรวมทีมฮะเยอะมากเดี๋ยวเขาดูนะครับ เป็น นี่ฮะ มาแรกๆก็จะเป็นอย่างนี้เลย ก็จะเป็นตัวละคร จะมีให้เลือกนะฮะ ก็จะมีนี่ฮะเห็นไหม แล้วดูนะผมจะเลือกเป็นจีนอสนะครับ ดูเพิ่มมา หกพันห้าร้อย นะฮะถือว่าเยอะเลยนะครับผม ถือเยอะพอสมควรนะแนะนำนะครับตัวแรกนี่ให้เป็นจีนอสนะครับผมเพราะว่ามันจะอัพได้เยอะกว่านะ ก็จะมาที่นี่ฮะคอฝึกฝน โอเค นี่ครับสำหรับหลายๆคนนะคงจะ ไม่ผ่านด่านที่สิบห้านะครับเพราะว่ามันยากมากครับสำหรับผมนี้ผมยังยากเลยนะ ผมเพิ่งเล่น มันจบเมื่อกี้เลย ผมเพิ่งผ่านด่านมันเมื่อกี้นี้ ตัวละครที่ผมใช้ก็จะมีประมาณ นี้นะ นี่ถึงบีทคิงนี่ก็จะมีราชาทะเลลึก แล้วก็แม็กสายฟ้า ฟูบุกิบอลทอง แล้วก็ หน้ากากหวานบีทคิง โอเคก็จะมีราวๆประมาณนี้ส่วน ตัวละครหลักนะฮะที่จะใช้คือ หลัก ใช้เป็นตัวนี้ฮะ เป็นราชาทะเลลึกแทนนะครับผม เพื่อเป็นตัวสะท้อน damage ให้กับ ฝั่งตรงข้ามนะสะท้อน damage ถือว่าดีเลยนะครับผมถ้าเอ โจรสลัดอวกาศนี่คือมาตี ทีมฝั่งเรา คือมันจะสะท้อน damage ไป กับตัวละครที่มันมาตีเรานะครับผม มันมาตีเรา ตายไปหนึ่งตัวก็ ตัวละครมันก็จะเลือดยุบประมาณครึ่งหลอดนะ แต่แนะนำนะครับให้เก็บค่าพลังไว้เอบอล บอลไฟอ่ะ ให้ไว้ให้กับหน้ากากหวานนะแล้วเอาหน้ากากหวานตี ตีให้โจรสลัดอวกาศตายก่อน แล้วค่อยมากำจัดพวกตัวนี้นะครับผม แนะนำนะครับให้เอาฟูบุกิยืนหน้านะครับผมมันอึดนะแล้วก็ฮิวเลือดให้กับตัวเองได้ แล้วก็เพิ่ม บัฟเกาะให้กับเพื่อนร่วมทีม โอเคถ้าถ้าเป็นไปได้นะครับคือเอาอะตอมิก เข้าร่วมทีมนะ แทนตัวไหนก็ได้นะ คือเป็นไปได้นะให้เอา เป็น ตัวละครที่โจมตีหมู่นะแนะนำนะครับแต่ว่าผมไม่ได้เอาลงก็เพราะว่า ผมไม่ได้อัพมันเนี่ยนี่ ถ้าจะมีตัวซ้ำคือ มันจะมีตัวซ้ำนี่คือมันจะอัพตัวละคร เป็นไปได้นะครับถ้าเจออะตอมิกซ้ำให้เลือกซ้ำเลยนะครับเพราะว่ามันจะอัพตัวละคร ให้โจมตีแรงอึดขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับผม แต่ผมไม่ได้เลือกมันเนี่ย คือมันไม่ค่อยออกเถอะ ก็เล่นไปเรื่อยๆฮะ เดี๋ยวมันจะมีช็อตพลาดของมันนะครับคือมันจะตีไม่ตาย ตีฝั่งเราไม่ตายนะ ตอนที่เปิดมา สำหรับคลิปนี้ก็ จบเพียงเท่านี้นะครับผม แล้วสำหรับเออการตีกิว การตีกิว โอเคการตีกิวนะครับผม เดี๋ยวผมคลิปหน้านะเดี๋ยวผมจะลงคลิปการตีกิวบอสตัวแรกนะครับผม ตีตาหนึ่งประมาณหนึ่งล้านโดยไม่มีแท้งนะ คือทีมผมนี่ไม่มีแท้งเลย เนี่ยทีมผมก็จะมี ประมาณนี้ที่ผมไปตี นี่ผมจัดเงี้ย นี่ผมจัดแบบนี้ ไปตีกับอาชูล่าคาบุโตะนะฮะบอสตัวแรก ตาหนึ่งก็ประมาณ หนึ่งล้านแสนกว่า และหน้ากากหวานกับบอลทองสามารถยืนถึงได้ turn ที่สิบนะ ถึงได้ turn สุดท้ายเลย ถือว่าอึดพอสมควรนะครับ โอเค ถ้าชอบนะครับก็อย่าลืม กดไลค์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผม ขอบคุณครับ